สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การดูดวงกับหมอดูก้อยอีกแล้วนะคะ คลิปนี้เป็นการดูดวงของชาวราศีกรกฎประจำเดือนกันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าชาวราศีกรกฎมีแนวโน้มว่าจะเกิดอะไรขึ้นในเดือนกันยายนนะคะ ชาวราศีกรกฎคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า กรกฎาคมถึงวันที่ สิบสอง สิงหาคม หรือท่านที่มีลัคนาเกิดราศีกรกฎนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะการดูดวงกับหมอดูก้อยเนี่ย โดยการใช้คลิปเนี่ยจะขอใช้ไพ่ยิปซีดูดวงนะคะ เพราะฉะนั้นจะไม่ได้เจาะจงท่านใดเป็นพิเศษ ขอได้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม หากท่านสนใจดูดวงส่วนตัวเข้าไปใน Facebook Fanpage หมอดูก้อยสองเก้าสี่นะคะ ดูดวงด้วยหลักวิชาโหราศาสตร์ไทยค่ะ ดูไม่เกิน สี่สิบ นาทีต่อท่านนะคะ ต่อครั้ง เราจะมาเริ่มดูนะคะว่าแนวโน้มของชาวราศีกรกฎจะเกิดอะไรขึ้นค่ะ ดวงชะตาของชาวราศีกรกฎนะคะ คือไพ่ หกดาบเนี่ย ไพ่หกดาบเนี่ยจะบอกว่าให้ระมัดระวังอารมณ์ ความรู้สึกที่มันรู้สึกว่าอารมณ์จะหงุดหงิดง่ายเป็นพิเศษ แล้วก็ แนวความคิดต่างๆบางทีมันจะไม่ ไม่เหมือนคนอื่นเลย ทำให้คนรอบข้างมองเราว่าเรา เอ่อ คิดหรืออะไรที่มันแปลกแหวกแนว ทำให้คนรอบข้างเขากังวลไปด้วยค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นจะบอกว่าชาวราศีกรกฎ เขามี มีเรื่องของเขาที่จะต้องคิด เขามีความรู้สึกแบบนี้แหละ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่ใน ในความคิดต่อยอดของเขาเองว่า เขารู้ว่าข้างหน้าเนี่ย ไม่ว่าจะเกิดปัญหาอะไรเนี่ย เขาแก้ไขได้ค่ะ เพราะงั้นเนี่ย แต่ว่าจริงๆแล้วท่านก็ไม่อยากจะบอกอะไรใครนะคะ นั่นคือความนึกคิดของชาวราศีกรกฎ หรือตัวตนของชาวราศีกรกฎในเดือนกันยายน ทีนี้ตัวของท่านเนี่ย กันยายนท่านจะเดินทางบ่อย งั้นก็ให้ระมัดระวังอุบัติเหตุในการเดินทาง แล้วก็เรื่องของสุขภาพร่างกาย อาจจะเจ็บป่วยในระหว่างการเดินทางนะคะ และก็ตรวจสอบสภาพดินฟ้าอากาศก่อนการเดินทางทุกครั้งด้วยนะคะ เรามาเริ่มดูอันดับแรกเลยเรื่องของการงาน การงานชาวราศีกรกฎมีเกณฑ์จะเปลี่ยนงานนะคะ ทำไมถึงจะเปลี่ยนงาน เพราะว่า สถานการณ์การทำงานรอบข้างเนี่ย คือไพ่สี่ถ้วยเนี่ย เป็นไพ่ที่คนรอบข้างไม่ค่อยยอมรับ ข้อเสนอหรือไม่ค่อยยอมรับแนวนโยบายในการทำงานของท่านนะคะ และก็ท่านอาจจะมีข่าวดีในการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงงาน ถ้าไม่เปลี่ยนแปลงออฟฟิศ ถ้าไม่เปลี่ยนแปลงบริษัทเลยก็เปลี่ยนแปลงแผนก สับเปลี่ยนแผนก แผนกนะคะ มีเกณฑ์จะเป็นเช่นนั้นนะ แต่ว่าทีเนี้ยมันเป็นความรู้สึกที่ ที่ท่าน ท่านดีใจมากกว่าที่จะไม่อยากอยู่ที่เดิม นี่คือชาวราศีกรกฎเป็นอยู่นะคะ และก็มีแนวโน้มว่าจริงๆแล้วเนี่ยอยากจะออกไปทำงานส่วนตัวมากกว่า แต่ยัง ยังมี มีความรู้สึกที่ว่าไพ่เจ็ดดาบ ไพ่เจ็ด อ่า ไพ่หก หกดาบเนี่ยก็ยังกังวลอยู่ว่าสถานการณ์ เศรษฐกิจหรือสภาวะแวดล้อมมันยังไม่เอื้ออำนวยก็เลยยังต้องหยุดฉุกฉุกคิดอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยยังเอ่อเป็นเป็นไปในลักษณะของการทำงานกับองค์กรอยู่นะคะ อันนี้เรื่องของการเงิน การเงินจะได้เงินมาบางทีได้ ได้เงินแบบ จากการทำงานนี่แหละค่ะ แล้วก็อันนี้มีได้ทรัพย์มรดกจากผู้หลักผู้ใหญ่ใจดีให้แบบไม่คาดคิดนะคะ ท่านอาจจะลืมไปแล้ว แต่ก็มีข่าวดีว่าให้โดยเสน่หานะคะ และก็เมื่อท่านได้เงินมาเนี่ย การรายจ่ายท่านก็มีเยอะค่ะ ชาวราศีกรกฎ อันดับแรกก็เรื่องส่วนตัวของท่านนะคะ จะมีการจ่ายด้วยเรื่องของความสุข การท่องเที่ยว บริวารบุตรหลาน แล้วก็เรื่องของ เอ่อเครือญาติมาขอความช่วยเหลือ และที่สำคัญคือ อันนี้คือไพ่ที่แบบท่านใจดีอ่ะ เป็นไพ่ที่ว่ามีความเมตตา ไม่ไม่หวงทรัพย์ เวลาใครมาขอ ขอความช่วยเหลือนะคะ แล้วก็ไพ่ใบนี้ก็จะบอกว่าระวัง การใช้จ่ายเงินนะคะ ช่วงนี้ใช้เงินฟุ่มเฟือยมาก แล้วก็ที่สำคัญไพ่ใบนี้ก็จะย้ำเตือนว่าระวัง จะมีการเสียเงินให้กับ สุขภาพร่างกายของผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านนะคะ และ อันดับต่อมาก็คือเรื่องของความรักค่ะ ความรักจริงๆถ้า ถ้าจะเอ่ยถึงความรักคนมีคู่เนี่ย ตัวท่านเองจริงๆอ่ะลึกๆเนี่ย เป็นเหมือนอารมณ์เหมือนเด็ก เหมือนเด็กขี้น้อยใจ นะคะ ขี้น้อยใจแล้วบางครั้งก็ขัดแย้งกับคู่ครอง มีปัญหากับคนรักอยู่เรื่อยค่ะ แต่ว่าลึกๆอ่ะรักครอบครัว มีความภูมิใจกับครอบครัว นะคะ ความภูมิใจกับครอบครัวเนี่ย บางครั้งอ่ะมันไพ่หกดาบนี่แหละ ก็มามาย้ำเตือนว่ามันมีปัญหากันอยู่เรื่อย ชอบขัดแย้งกัน ชอบขัดคอกัน แต่ว่าด้วยความรักครอบครัวแล้วก็มองว่ากว่าจะสร้างครอบครัวให้ให้สมบูรณ์แบบเนี่ยมันใช้เวลายาวนาน แล้วก็ มีทั้งเรื่องของสุขทุกข์เข้ามาเกี่ยวข้องทำให้รู้สึกว่าอารมณ์มันก็เป็นเป็นเรื่องปกติที่ท่านจะจะทำตัวเป็นเด็กหรือ อารมณ์หงุดหงิดง่าย แต่ว่า ลึกๆก็คือรักครอบครัวนะคะ นี่เรื่องของคนโสดค่ะ คนโสดเนี่ยมันมีไพ่แฮงแมนมา ไพ่แฮงแมนเนี่ยจะบอกเลยว่าระวังการคบหาดูใจกับใครมาสักระยะหนึ่งเนี่ย คนโสดชาวราศีกรกฎเนี่ยบอกเลยนะคะว่าแนวโน้มจะไปด้วยกันไม่ได้มีค่อนข้างเยอะ มันเหมือนกับ ระเบิดเวลาที่พร้อมจะลงอ่ะ คุณเข้าใจไหม คือ คือมันมาจาก มันมาจากเรื่องของมือที่สามหรือว่าคนรักของที่ท่านคบหาดูใจเขากลับไป ไปรักกับ ไปรักคนเก่า นะคะ ไปเจอเพื่อนเก่า ก็ทะเลาะกันมาอยู่เรื่อยอ่ะ มันเป็นที่ว่าช่วงหลังมาเนี่ยเขาเรียกว่ามันจะแบบโทษโทษกันไปโทษกันมา ท่านวิตกกังวลมากนะคะ จะบอกว่าให้ระมัดระวังนิดนึงว่าแนวโน้มจะไปด้วยกันไม่ได้มีเยอะ แต่ถ้า คิดจะไปด้วยกันใหม่ ต้องปรับเปลี่ยนความรู้สึกอีกเยอะ แล้วก็ต้องไม่โทษกันค่ะ ต้องลืมเรื่องอดีตที่ผ่านมาให้ได้ ต้องไม่โทษกัน แต่หน้าไพ่มันจะออกมาตอกย้ำมากกว่าว่า มันเป็นเหมือนระเบิดเวลาที่พร้อมจะลง ที่พร้อมจะแตก ที่พร้อมจะเสีย เสียเวลากับเรื่องของความรักครั้งนี้เหมือนกันนะคะ และมาเรื่องของสุขภาพค่ะ สุขภาพจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ มันไม่ได้มีปัญหาอะไรมากมาย แต่มันเกิดจาก การทำงานหนัก การเครียด โดยเฉพาะท่านที่มีความรักนะ ท่านที่คบหาดูใจกับใครสักคนช่วงนี้นะคะ ความรักมันเขาเรียกว่าความรักเป็นพิษ ทำให้ หน้าที่การงานหรือทำให้มันอารมณ์มัน มันไม่อยากทำอะไร มันท้อแท้ เพราะงั้นเนี่ยรักษาสุขภาพนะคะ บางทีความรักของท่านอาจจะทำให้ท่าน ทำให้ท่านไปทำงานไม่ได้เหมือนกัน เจ็บไข้ได้ป่วยเหมือนกัน เพราะงั้นเนี่ย สุขภาพจริงๆมันคือจากจิตใจจากความรู้สึกที่มันมันผิดหวังนะ ต้องรักษาสุขภาพนะคะ แล้วก็อุบัติเหตุในการเดินทางนะคะ เรื่องของอุบัติเหตุในการเดินทางอย่าใจร้อน นะคะ อย่าใจร้อน เพราะว่าอารมณ์จะค่อนข้างหงุดหงิดง่ายค่ะ นะคะ ในนี้สรุปโดยภาพรวมของชาวราศีกรกฎนะคะ จะบอกว่า ความคิดการกระทำใดๆที่รู้สึกว่าเดือนกันยายนนี้มันให้ให้ตัดสินใจเนี่ย ท่านตัดสินใจไปเลยค่ะ อย่าลังเล อย่ารีรอ เพราะว่าตัวท่านน่ะจะรู้จะรู้ดีค่ะว่าพร้อมที่จะรับกับรับมือกับปัญหาที่มันจะเกิด แต่จะขอบอกท่านว่าขอให้ค่อยๆตั้งสติและรับมือกับปัญหาที่มันจะเกิดอย่าง ยังมีสติและแก้ไขทีละเรื่องทีละเรื่องนะคะ และท่านจะสามารถทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันกลับเข้ามาสู่สภาวะที่ดีงาม แล้วก็ทำให้ให้ท่านมีความสุขหรือทำให้ปัญหานั้นมันมันผ่านไปด้วยดี ท่านก็มีความสุขใจนะคะ แล้วก็มันจะได้ไม่ไม่เกิดเหตุภาวะแบบวุ่นวายหรือมีความทุกข์ตลอดเวลานะคะ ยังไงก็แล้วแต่ขอเอาใจช่วยชาวราศีกรกฎนะคะ วันนี้ขอบคุณมากค่ะ กรุณากด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ